ตาตายแล้วฟื้น กลับมาบอก ฟังนะ ตาจะบอก เวลาใส่บาตร อย่าลืมใส่สิ่งนี้ ด้วยทุกครั้ง ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ เวลาใส่บาตร อย่าลืมใส่สิ่งนี้ ด้วยทุกครั้ง เรื่องคุณตาไปนรก เรื่องนี้โยมเคยได้ยิน คุณตาเล่าให้โยมฟัง คุณตาชื่อนายดิด ตอนที่อายุ สิบสี่ ปี ได้ป่วยเป็นไข้ รู้สึกว่ามีคนมาปอกส้ม เหนือที่นอน ท่านได้กลิ่น ก็สลบวูบไป ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่ง มีคนสองคน พาเดินไป เขาเดินไปข้างๆ พอไปถึงที่มีคนนั่งอยู่บนแท่นหิน มีคนถามว่า มึงชื่ออะไร คุณตาก็ตอบว่า ผมชื่อดิดครับ พอดีคนที่นั่งอยู่บนแท่นหิน บอกว่า อ้าว ผิดตัวแล้ว คนนั้นชื่อดี เอาไปส่งนะ เอาไปส่งนะ สองคนที่พาคุณตาไป ก็จับแขนคุณตา ให้หันหลังกลับ แล้วบอกว่า ไป มึงไป เดินไป คุณตาเดินมาเรื่อยๆ วิ่งบ้าง เดินบ้าง เพราะแรงฉุดของเขา ตอนไป เดินไปดีๆ ตอนกลับ เขาให้วิ่งบ้าง เดินบ้าง เหนื่อยมากที่สุดเลย ในช่วงที่เขาปล่อยให้เดิน หิวน้ำมาก พอเห็นข้างๆทาง มีขันสำริดสมัยก่อน ใส่น้ำ มีดอกมะลิลอย มีจอกสำริดลอยอยู่ คุณตาก็ตักน้ำขึ้นมา พอจอกจ่อถึงปาก เขาก็ตบขันน้ำรวง น้ำหกกระเด็นไป เขาพูดว่า ไม่ใช่ของมึง มึงไม่ได้ทำไว้ กินไม่ได้หรอก ถ้าหิวมาก ก็กินนู่น ของมึงอยู่นู่น คุณตาหันไปเห็น ก็จำได้ว่า เป็นชาม ถ้วยตราไก่ ใส่ปลาทู อยู่สองตัว อีกชามหนึ่งเป็นถ้วยข้าว ไม่ใช่ข้าวร้อนหรอก คุณตาจำได้ว่า เมื่อตอนเป็นเด็ก แม่เคยสั่ง ก่อนออกไปทุ่งนา ว่า ไอ้หนู พระมาตักข้าวใส่บาตรด้วยนะ ความที่คุณตาขี้เกียจ ขี้เกียจจะไปตักข้าวร้อนในหม้อ ก็หยิบข้าวเย็นไปใส่ แต่ข้าวยังไม่ได้บูด ใส่ข้าวพร้อมปลาทูสองตัวที่แม่ทอดไว้ให้ คุณตาก็เลยนั่งรับประทานทั้งทั้งที่ไม่ได้หิวข้าว แต่หิวน้ำ ทานเสร็จรู้สึกอิ่ม แล้วก็ชื่นใจ ทั้งทั้งที่เป็นข้าวเย็น แต่ก็ไม่หายหิวน้ำ พอทานเสร็จแล้ว สองคนนั้นก็บอกให้เดินต่อไป เดี๋ยวไม่ทันเวลา คุณตาก็รีบ เพราะกลัวคำว่า เดี๋ยวไม่ทันเวลา ขณะที่เดินก็เห็นคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในใจก็นึกว่า ทำไมเขามายืนใต้ร่มไม้นะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูแล้วก็มีความสุขดี คุณตาอยากจะถามด้วยคำพูด แต่ก็พูดไม่ได้ ได้แต่นึกในใจ สองคนนั้นก็ตอบแทนคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ว่า นั่นแหละเขามีใจศรัทธา ปลูกต้นไม้ให้เป็นร่มเงา ให้ความร่มเย็น แก่สัตว์หรือคนที่เข้าไปอาศัย คนโบราณเขาจะปลูกต้นไม้ ถ้าเขาไม่มีเงินทองที่จะสร้างศาลาพักร้อน ปลูกไว้ข้างทางเดิน หรือกลางทุ่ง เพื่อให้ร่มเงา แก่วัว ควาย หรือสัตว์ หรือนกอะไรก็ตาม หรือคนเดินทางมาร้อนๆ ก็มาพักเหนื่อย คุณตาก็รู้สึกจำได้ว่า อ๋อ ทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ก็ได้บุญ มีความสุข ขณะที่ตายไป ก็มีความสุข เหมือนตัวเองได้อยู่วิมาน เดินต่อไปอีก ก็เห็นบ้าน บนบ้านมีคนเยอะ ใต้ถุนบ้านมีคนหนึ่ง นั่งอยู่คนเดียว อีกบ้านหนึ่ง ใต้ถุนบ้านมีคนเยอะ แต่บนบ้านมีคนอยู่คนเดียว คุณตาอยากจะถาม คนที่อยู่บนบ้าน และอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ก็พูดไม่ได้ แต่ในใจก็นึกถาม สองคนที่พามา ก็ตอบแทนคนเหล่านั้นว่า นั่นแหละ คนที่ทอดกฐิน เพื่อเอาหน้าเอาตา ก็อยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียว คนที่เขาอนุโมทนาด้วยความจริงใจ เขาก็อยู่บนบ้าน คนเยอะๆที่อยู่บนบ้านนั่นแหละ คือคนที่รวมอนุโมทนาในการทอดกฐินด้วย ส่วนอีกหลังหนึ่ง มีคนอยู่ใต้ถุนเยอะ อยู่บนบ้านคนเดียว คือคนที่เขามีศรัทธาจริงๆ ได้ทอดกฐิน จองกฐินคนเดียว แต่มีคนมาอนุโมทนาสาธุการ น้อมจิตเป็นกุศล ด้วยความเต็มใจ เขาก็ได้อยู่วิมานด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน แต่คนรับจองกฐินอยู่บนบ้าน แต่คนอนุโมทนากฐินอยู่ใต้ถุนบ้าน และต่างก็มีความสุข คุณตาก็เดินต่อมาเรื่อยๆ เดินบ้าง วิ่งบ้าง หิวน้ำเหลือเกิน ทรมานมาก แต่ก็รู้อยู่ในใจคนเดียว ไม่คิดจะถาม แต่สองคนที่พามาก็บอกว่าหิวน้ำมากใช่ไหม จำไว้นะ ไม่ได้ทำบุญด้วยน้ำ ตายไปก็ต้องหิวน้ำอย่างนี้แหละ คุณตาก็จำได้ไม่เถียง ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น พอดีหมดเวลามาถึงบ้าน เขาก็บอกถึงแล้ว และจับคุณตาโยนลงมา คุณตามีความรู้สึกว่าเหมือนตกลงมาจากที่สูง วูบลงมาเลย ลงมาที่นุ่มๆ แล้วก็มีความรู้สึกตัว ได้ยินเสียง น้าสาว น้าสาว นางร้องไห้ อยู่ข้างๆ ก็กระดิกมือ ทุกคนกลัว วิ่งลงเรือนไป คุณตายังพูดไม่ได้ ยังหิวน้ำมาก แต่ก็บอก ขอกินน้ำไม่ได้ น้าสาวไม่กลัวหลาน ดีใจ เปิดผ้าคลุมออก จับตัวดู มีความอุ่นขึ้น และรู้สึกสั่นๆ ก็เลยรีบตักน้ำมาให้ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า อย่าให้น้ำมาก คนสลบไป เป็นคืน เป็นวัน ต้องให้น้ำแต่น้อย เขาจึงใช้สำลีหยดน้ำเข้าปากให้คุณตา ใจของคุณตาอยากให้ยกน้ำให้ดื่ม แต่ก็พูดไม่ได้ เพราะคางแข็งหมด คุณตาสลบตั้งแต่บ่ายสามโมง มาฟื้นตอนเช้าหลังถวายสังฆทาน พระกลับวัดหมดแล้ว กว่าจะพูดได้ ใช้เวลาเป็นวัน ลมหายใจจากอ่อนก็แรงขึ้น แรงขึ้น จนกระทั่งเกือบจะปกติ ตอนสลบไปเป็นไข้อยู่ พอฟื้นขึ้นมา จิตของคุณตาก็ระลึกตลอดเวลาว่า ถ้าหายป่วยจะขอทำบุญด้วยน้ำ เพราะจำได้ว่าทุกข์ทรมานด้วยความหิวน้ำมาก พอดีมีหมอรักษาไข้ คุณตาหายจากไข้ ก็เริ่มแข็งแรงขึ้น อยู่มามีเศรษฐีคนหนึ่ง อยู่บ้านปากคลองริมแม่น้ำน้อย ได้มาขอคุณตาไปเป็นบุตรบุญธรรม คุณตาก็ขอแม่บุญธรรม ว่าก่อนที่จะทำงานอย่างอื่น อยากจะขอขุดบ่อน้ำสักลูกหนึ่ง ให้ได้ใช้กัน ตลอดทางหมู่บ้านที่เขาอยู่ คือหมู่บ้านหนองตารอด และบ้านที่จะไปอยู่ อยู่ปากคลองบางประเกต ห่างกันไม่ถึงกิโลเมตรนี่เอง แม่บุญธรรมของคุณตาก็ยอมให้ขุด ออกทุนให้ ให้ทำเป็นรองฝักมะขาม หรือทำเป็นท่อนๆ เป็นวงบ่อ ปัจจุบันนี้บ่อนี้ยังอยู่ ตอนที่ขุดนั้น คุณตาอายุประมาณ สิบหก ปี และต่อมาคุณตาได้สร้างศาลาพักร้อนหลังหนึ่งคู่กัน เรียกว่าศาลาขาว และช่วยทำงานตามวัด สร้างศาลา สร้างโรงเรียน โดยไม่คิดค่าแรงเลย คุณตาบอกว่าตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีศรัทธาที่จะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม อุทิศให้เป็นทาน คือสร้างศาลาพักร้อนให้ผู้อื่น ร่มเย็น ขุดบ่อน้ำเพื่อให้คนได้ดื่มได้ใช้ ก็ได้รับความสะดวกสบาย มาจนทุกวันนี้ โยมอยู่กับคุณตามาตลอด ได้เห็นพฤติกรรมการทำกุศลของคุณตาทัน ปัจจุบันนี้คุณตาอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว ก็ยังทำบุญตักบาตรทุกวัน และเป็นหมอแผนโบราณ ใครจะตามไปไหนก็ไป แก่แล้วก็ยังทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม โยมเห็นมาอย่างนี้ จึงทำให้จิตใจโยมรู้จักการเสียสละมาตั้งแต่เด็ก และติดเป็นนิสัย มาจนถึงทุกวันนี้ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ